เอาใหม่ เอาใหม่ กี้หยดย้อยครับพวก มา มาแล้วครับ เมนูเนื้อ สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ เมนูเนื้อมาอีกแล้ว ได้เนื้อมา นี่สิมีเนื้อคันนาครับ ขาวๆ นี่คันนา นี่คันนา แล้วก็ตับเนาะ ตับ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะครับ แล้วก็สิมีกระเทียมพริกแกล้มครับ แล้วก็สิผักปลูกอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ผักอิหยังสักอย่างนี่แหละ กรอบ บ่มีรสชาติดอก กรอบ ก็สิมีสะระแหน่ครับ มาลุยกันเลยดีกว่า ต้องพูดพร่ำทำเพลง มา มา มาเด้อครับ มาเด้อ ซิม อันนี้ลืมบอก แจ่วเพี้ยครับ แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยข้นๆ ครับ เพี้ยรอบนี้บ่ขมปานใด แต่กำลังดีนะ กำลังดี กำลังดี มื้อนี้กระเจี๊ยบเม็ดน้อย
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งทางช่องยูทูบ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ
คักคือเก่า ของมัก ลองพันเบิ่ง พันตับ พันตับเบิ่งดู ใส่ตับ ใส่เนื้อ ใส่คันนา ใส่พริกเข้าไป พันได้บ่บุ ใหญ่หลาย พันบ่ได้ก็ยาวแบบนี้ละไป ราดลงไป โอ้ โอ้ พันบ่ได้ซดเอาซะ <laughs> ของแซ่บ ของมักของคนอีสานเลยล่ะไป จักหน่อยก่อน ฮองท้องจักหน่อยก่อน นี่ เยิ้มๆ กรึบๆ คันนา สะระแหน่แก่โพด วานไปตลาดอุบลนะ ไปหาเลาะหาอึ่ง ว่ามันสิมีอึ่ง ก็บ่มีอึ่ง ว่าสิได้อึ่งมาต้มนะวะ แต่แหน่มันแก่รูดบ่ได้ รูดยาก คันอาดก้านมันอ่อนนะ มันสิเด็ดได้นะ อันนี้เด็ดบ่ได้นะ มันแก่ เนื้อบ่ได้ซอยตอนหนานะ ซอยตอนบางๆ ตอนหนามันหยำยาก บางหยำง่าย บางๆ ตอนบางๆ ตุยลงไป โอ้โห เหี่ย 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 อื้อหือ เพี้ยรอบนี้บ่ค่อยขมปานใด เอาใหม่ เอาใหม่ กี้หยดย้อยครับพวก เป็นฮ้อนในจั่งใด ฮ้อนๆ เนาะ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า หลายหลายโพด กินบ่เบิด กินผู้เดียว